ฝ่ายปรีดีก็ ตั้งไอ้เสรีไทยขึ้นมา ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ในสมัยที่จอมพลป.ยังครองอำนาจอยู่แล้วก็มี ปรีดีอยู่ด้วยเนี่ย การที่ญี่ปุ่นบุกเข้ามาเนี่ย มันอะไร ก็ ปรีดีก็ประชุมอยู่ในสภาด้วยนะครับว่าเราจะสู้กับญี่ปุ่นยังไง แล้วก็เป็นอะไรสภาลงมติว่าเราสู้ไม่ไหวเราต้องยอมให้ญี่ปุ่นเขาเข้าเขาผ่านนะครับ ทั้งแม้ว่าเราจะแข็งข้อคือสู้กับญี่ปุ่นแล้วก็ทหาร ไอ้เด็กและอะไรนักศึกษา ที่เป็นทหารน่ะก็ตายไปเรื่องเยอะแยะก็เรียกนักศึกษา ที่มาเป็นก็เรียกอะไร ผู้รักษาดินแดนอะไรพวกทหารพวกนั้นน่ะ ก็ตายไปเยอะแยะสู้กับทหารญี่ปุ่น ก็เลยต้องยอมให้ญี่ปุ่นเข้า มันเป็นมติของครม.ร่วมกัน แต่ปรีดีมาหักหลังจอมพลป.ทีหลัง ว่าไม่เห็นด้วยครับแล้วหาว่าจอมพลป.เนี่ยไปเข้าข้างญี่ปุ่นแล้วตัวเองมาตั้งเสรีไทย อันนี้เป็นเรื่องหักหลังกันในหมู่คณะราษฎรด้วยกันเองนะครับ แล้วนี่ประวัติศาสตร์จริงๆเป็นอย่างนั้น แล้วต่อมา เมื่อจอมพลแพ้สงครามเนี่ย สงครามโลกครั้งที่สองพอแพ้ไปแล้วจอมพลป.ก็ถูกเขาเรียกอะไรอ่ะถูก ไอ้ ถูกเป็นไอ้เขาเรียก ผู้แพ้สงคราม อาชญากรสงครามนะครับ ไปร่วมกับญี่ปุ่น ก็ตั้งศาลขึ้นมาจะเล่นงาน จอมพลป.นะครับ ก็ปรากฏว่าจอมพลป.รอดมาได้ แล้วก็ ท่านปรีดีท่านก็ หลังจากนั้นก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็นี่คือเรื่องในประวัติศาสตร์และจริงๆแล้วตอนที่ ญี่ปุ่นแพ้สงครามเนี่ย ขบวนเสรีไทยเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องการให้ต่างชาตินะมาเขาเรียกอะไรมาปลดอาวุธนะครับ ในประเทศต่างๆหลายประเทศชาติที่ญี่ปุ่นบุกเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าใน อินโด ในอินโดนีเซียนะครับ ญี่ปุ่นแพ้สงครามปุ๊บ รัฐบาลอินโดนีเซียเขา ก็บอกว่าห้ามต่างประเทศเข้ามาในเด็ดขาดนะหมายถึงห้ามประเทศ อังกฤษอเมริกาหรือฝรั่งเศสเข้าอินโดนีเซีย อินโดนีเซียบอกเขาเป็นผู้ปลดอาวุธ ทหารญี่ปุ่นเองแล้วก็เขาคุมเชลยเองนะครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยคณะก็เรียกอะไรเสรีไทยเนี่ยครับเรียกร้องให้ต่างชาติมาปลดอาวุธ ทหารญี่ปุ่นนะครับแล้วทหารญี่ปุ่นก็ยอมแพ้แล้วบอกให้ รัฐบาลไทยเนี่ยปลดอาวุธให้ เพราะนั้น เรากลับไปเรียกร้องต่างชาติมาปลดอาวุธ มันก็เลยย่ำยีเราไม่เราเสียดินแดน ไปให้ฝรั่งเศสอีกต้องนี่เองแหละครับ เพราะนั้นนี่คือความผิดพลาดที่ร้ายแรงอ่ะเพราะว่าเราเรียกร้องทหารต่างชาติมาปลดอาวุธ ญี่ปุ่นได้ยังไง ไม่มีที่ไหนก็ทำเลยแต่ประเทศไทยทำ และเสรีไทยก็ไปอ้างอวดอ้างคุณงามความดีว่าเป็นผู้ที่อะไรชนะสงคราม จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องหักล้างกันเองอ่ะแล้วก็มา อวดอ้างอะไรกันมันนี่ประวัติศาสตร์มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เป็นการหักหลังกันเองของคณะราษฎรแล้วก็สู้กันเอง เพราะนั้นนี่คือความล้มเหลวในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ เราต้องรู้ว่า เราไปเรียกร้องทหารต่างชาติยกกองทัพเข้ามาปลดอาวุธแล้วปรากฏว่าทหารแขก เขาเรียกทหารอะไรทหาร พวกที่เป็น ทหารของอังกฤษอะแต่ว่าเป็นพวกแขกเนี่ยนะ มาปลุกปล้ำคนไทยกันหาว่าประเทศไทยเป็นเชลยศึกครับ เอาทหารแขกตีกับชาวบ้านเนี่ยเยอะแยะไปหมดแหละครับสมัยนั้นถ้าใคร ได้อ่านประวัติศาสตร์ตรงนี้จะรู้ว่า ทหารแขกมันฉุดผู้หญิงคนไทยเนี่ยไปข่มขืนดื้อเลยนะครับ เพราะว่าเราเรียกทหารต่างชาติมาปลดอาวุธไง แล้วก็ถือว่าไทยเนี่ยแพ้สงครามและถือว่าไทยเป็นเชลยทหารต่างชาติก็ทำ อะไรยำตำบอลคนไทยไม่ยอมแล้วครับ ฆ่าไอ้ทหารแขกตายไปตั้งหลายคน <laughs> ไอ้นี่คือความเป็นมาในประวัติศาสตร์นะครับ